รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พาท่องเที่ยวแดนธรรม นำจิต มัน รู้แบ่งปันเสียสละ ละโกรธลง พาดวงจิตสะอาดสว่างสงบลง จิตมั่นคงต่อพระพุทธเจ้ากับก้าวคู่ บุญ
สวัสดีค่ะ พบกันกับรายการเก้าคู่บุญนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแม่แล้วล่ะค่ะ ลูกๆทุกคนอย่าลืมแสดงความกตัญญูนะคะ เพราะว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของลูกที่ดีนั่นเองค่ะ แต่สำหรับวันนี้นั้น เนื้อหารายการของเราจะมีอะไรบ้าง ติดตามชมเลยค่ะ
ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้รายการ เก้าคู่บุญ ช่วงธรรมะเพื่อนใจ ที่มาพบกับท่านผู้ชม ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะ คำว่าเก้าคู่บุญนี้เราอยู่ในรายการ ทีวีช่องเก้า และไปด้วยบุญจริงๆก็คือเราไปด้วยกับบุญ การที่จะมีชีวิตไปด้วยกับบุญเนี่ยจะไปอย่างไร บุญทุกอย่างที่เราทำเนี่ย จะสมบูรณ์ที่สุด ขอให้มีชีวิตที่มีสติ ถ้าชีวิตมีสติกับสัมปชัญญะแล้วเนี่ย ซึ่งชีวิตสติและสัมปชัญญะเป็นธรรมะเบื้องต้น ที่ทำอะไรสมบูรณ์ที่สุดถ้าเรามี ถ้าขาดสติ ขาดสัมปชัญญะคือขาดปัญญาแล้วเนี่ย เริ่มบกพร่องแหละ แม้แต่ขับรถก็ผิดเลนแหละ อ่าเพราะขาดสติ บางคนไปทำอะไรผิดพลาดทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนจิตใจวักวกวน แล้วก็กังวลเกิด เครียดขึ้นมาขับรถ ฝ่าไฟแดงไม่รู้ตัว เพราะไม่มีสติมันถึงคิดเพิ่มไปเลยอย่างทำอะไรผิดมากมาย ฉะนั้นถ้ามีสติแล้วเนี่ยจะมีความสมบูรณ์ บุญก็คือสตินี่แหละ สติจริงๆก็คือเป็นธรรมะที่เป็นพุทธะ พุทธะพุทโธเนี่ยแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน คนไม่หลับ คนรู้ คนที่แช่มชื่นเบิกบานสติสมบูรณ์เนี่ยไปไหนก็ ดีแน่นอน ฉะนั้นเราทุกคน จะให้มีส่วนไปไหนให้ดีโชคดีเนี่ยต้องมีสติ มีสติมีสัมปชัญญะสัมปชัญญะเป็นภาษาบาลีภาษาไทยก็คือมีปัญญามีความรู้ รู้รู้ทันกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดและมันเกิดอยู่ก็รู้ทันแล้วก็แก้ปัญหาได้ อย่างเงี้ยถ้าเราถ้าเรารู้ได้แล้วก็ทำไป ฉะนั้นในรายการไปกับบุญนี่ ช่องเก้าคู่บุญเราเนี่ยเราต้อง มีสติ เมื่อมีสติเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเป็นคนมีศีล ศีลเราไม่ขาดหรอก จะเป็นปกติ ศีละเนี่ยแปลว่าปกติ แปลว่าเย็น ปกติและเย็น ร่างกายเป็นปกติจิตใจเป็นปกติ ไม่ล่วงเกินไม่ทำร้ายไม่สร้างบาปสร้าง อกุศลใดๆทั้งสิ้นมีแต่ดีกับดี มันก็เย็นสบาย พอจิตใจเย็นสบายแล้วเนี่ย ทำอะไรแล้วก็ ง่ายสะดวก สิ่งอื่นๆทั้งหลายจะมาด้วยความเย็นความสบายนะ เงินทองจะเข้าหลั่งไหลเข้ามาหาเราเพราะคนนั้นเย็นและสบายดี ถ้าร้อนร้อนร้อนรุ่มมาไม่ทนหรอก ลองดูที่บางคนที่ได้เงินได้ทองมาด้วยได้ปัจจัยมาด้วย ด้วยจิตที่ไม่เป็นปกติอะ อย่างเช่นได้จากการพนันได้จากการค้าขายของเถื่อน มาไม่ทนหนีหมด มาอยู่ด้วยก็ทำให้เจ้าของร้อนใจ เหมือนไม่ไม่มี อยากได้อีกอยากได้อีกอยากได้อีกอยู่นั่นแหละไม่รู้จักพอผลสุดท้ายเขาก็จับได้เขาก็ยึดไปหมดไม่มีอะไรเหลือใช่ไหมท่านผู้ชมลองลองคิดดูให้ดีนั่นคือใจมันร้อน ใจมันร้อนมันไม่เป็นของเราถ้าเป็นคนมีศีลปั๊บ มีสมาธิมีปัญญาดีเนี่ย ของดีๆมาอยู่กับเรา เพราะเรามีฐานรองรับแล้ว ของดีจะมาอยู่กับที่ดี คนที่มีจิตใจดีมีศีลมีทานแล้วเนี่ยมันจะมีของดีตามมาท่านจึงได้พรรณนาถึงอานิสงส์ของศีลไว้ว่า ถึงด้วยโภคสัมปทาโภคสัมปทา จะมีโภคทรัพย์สมบัติได้ ต้องศีล ได้เกิดขึ้นเองแล้วก็อยู่ทน อยู่กับเราได้นาน โภคสัมปทาถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์ แล้วก็ กิติสัทโธมีชื่อเสียง วิสารโทแก้วกล้าอาถรรพ์ อสัมมุนโหไม่หลงไม่ลืม และยิ่งไปกว่านั้น เมื่อบั้นตราบั้นปลายชีวิตมีสุคติเป็นที่ไปหรือยังมีชีวิตอยู่ไปไหนก็มีแต่ความสุข ฉะนั้นวันนี้ได้พบกับท่านผู้ชมมาในรายการ ธรรมะ เก้าคู่บุญ กับช่วงรายการธรรมะเพื่อใจเห็นว่าสมควรแก่เวลาพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านขอเจริญพร